ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์ พุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่หลวงปู่คำปันท่านได้สร้างเอาไว้ก็มีประติมากรรมต่างๆ มีพญานาค นะครับมีพญานาค นะ เป็นประติมากรรมที่ให้เห็น ถึงความ สื่อให้เห็นในเรื่องของธรรมะ นะ ต่างๆปั้น อาจจะเป็นชาวจีนก็ดีครับชาวจีนฮกลกเซียนอดีตขุนนางชั้นบนที่ชาวจีนนับถือเป็นเทพเจ้านับพันปีลูกคือเทพแห่ง ความมีอำนาจวาสนาเกียรติยศสูงหกคือเทพแห่งความมั่นคง บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ซิ่ว คือพระเจ้าแห่งการมีอายุยืนซิ่วมีอายุยืน800 ปีหากผู้ใดบูชา ขอพรจะสมปรารถนา อันนี้ก็เป็นทางเข้าเจดีย์ครับทางนี้เป็นทางเข้าเจดีย์ นี่เทพเจ้าฮกลกซิ่วนะครับหรือว่าสามเสี้ยน นะครับเป็นที่เป็น ทางเข้าเจดีย์ครับตรงนี้เป็นทางเข้าเจดีย์ นี่ก็เป็นคาถาไหว้พุทธเจ้าห้าพระองค์ ครับ ตั้งแต่พระกกุสันโธโกนาคาโนพระกัสสโปพระโคตโมแล้วก็ พระศรีอริยเมตไตโย พุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่หลวงปู่ท่านได้สร้างเอาไว้ ตามที่ท่านนิมิตไว้นะครับนี่ครับเป็นครับ สภาพปัจจุบันเจดีย์ก็จะเป็นเช่นนี้นะครับเจดีย์ปัจจุบัน ก็จะทรุดโทรมไปตาม กาลเวลาเจดีย์นี้ก็สร้างเมื่อปี 2512 โดยหลวงปู่คำปั่นครับ ท่านเป็นผู้ได้สร้างเอาไว้ นะครับอันนี้ในส่วนของเจดีย์ครับ ในส่วนของเจดีย์ ที่ ให้เห็นถึงกาลเวลาที่หลวงปู่ท่านมรณภาพไป หลายหลายปีก็ส่วนที่ยังที่ท่านก่อสร้างไว้ก็ยัง เหลืออยู่ครับ ในข้างบนก็จะสังเกต ไหนะครับเป็นหม้อ ข้างบนนี้จะเป็นหม้อครับที่ชาวบ้านเขามีอาชีพนี้อยู่แล้ว ก็ได้นำหม้อมาทำเป็นประติมากรรม สังเกตนะครับว่าจะมีหม้อ จะมีหม้อนี้ก็เป็นของชาวบ้าน